ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Sammy Story นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันมากนะคะ วันนี้ก็มาตามสัญญานะคะ จะพามาทำ home tour นะคะ อี พี ศูนย์นะคะ หลังจากที่ย้ายห้องคือยังไม่ได้ถ่ายลงให้ทุกคนดูสักทีนะคะ วันนี้ก็จะพามาทัวร์คอนโดใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นห้องเล็กๆ มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากนะคะ ตอนนี้ก็คือเช่าอยู่นะคะ เดือนละไม่กี่พันนั่นเองนะคะ ที่เราย้ายเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนจนตอนนี้จะกลางเดือนอยู่แล้ว ยังไม่ได้มีเวลาถ่ายให้ดูเลยนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปชม home tour EP ศูนย์พร้อมกันเลยค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าห้องรกมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ เปิดห้องเข้าไปนะคะ ด้านขวาของเราก็จะเป็นโซฟานะคะ จะมาพร้อมกับโซฟานะคะ แล้วก็มีหมอนเอาไว้นอนเล่นนะคะ แล้วก็เวลานอนโซฟามันจะหนาวก็จะมีผ้าห่มไว้สักผืนสองผืนนะคะ ตรงนี้ก็ <laughs> จะวางรองเท้านะคะ แอบแบบไม่เข้ากันนิดนึง เอาไว้ใส่ไปข้างนอกง่ายๆนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีชั้นมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะไว้วางพระนะคะ วางกล่อง iPhone iPad แล้วก็วางของขวัญ ดอกไม้อันนี้แฟนซื้อให้วาเลนไทน์นะคะ แล้วก็พวกกุญแจจะได้หยิบ จะได้ไม่ลืมเนาะ ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีกระจกกลางห้องอย่างนี้ แล้วก็มีไม้แขวนเอาไว้แขวนกระเป๋ากับเสื้อคลุมนะคะ ซึ่งเสื้อคลุมปกติไม่ได้แขวนตรงนี้นะ จะไว้ในตู้นะคะ แล้วก็มีกล่องเอาไว้วางพัดลมนะคะ เปิดแอร์เปิดพัดลมด้วยมันจะฉ่ำนะคะ ตรงนี้ก็วางกล่อง Wi-Fi นะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นเก็บของนะคะ ตอนนี้คือชาร์จแบตลำโพงอยู่เดี๋ยวอันนี้เคส iPad นะคะ เดี๋ยวเอาไปเก็บ ในกล่องก็จะมีเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอางแล้วก็พวกไดร์เป่าผม อันนี้เป็นสายชาร์จต่างๆนะคะ พวกไมโครโฟนนะคะ อันนี้ก็ไดร์เป่าผม กับเครื่องหนีบผมตอนนี้มีแค่นี้นะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ จริงๆที่นอนอ่ะจะหันหัวมาฝั่งนี้นะ แต่เราซื้อโต๊ะทำงานมาแล้วมันใหญ่มาก มันไม่มีที่วางนะคะ เลยต้องหันทางนี้แล้วเอาโต๊ะทำงานลงนะคะ ถัดมาจากที่นอนนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งเล่นนะคะ อันนี้ขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนาะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดเล็กแต่ไม่เล็กนะ จุของได้เยอะพอสมควร ข้างบนก็วางของได้ อันนั้นเป็นกล่องแล็ปท็อปของเรานะคะ ด้านนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ สังเกตได้เลยว่าทำไมมีเก้าอี้ถึงสองตัวนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันสั่งแล้วมันไม่มีล้อหมุน เวลาเราจะเข้าไปนั่งมันนั่งยากนะคะ ส่วนอีกอันที่เพิ่งสั่งมาใหม่มันมีล้อหมุน มันก็จะสะดวกนิดนึงนะคะ พามาดูโต๊ะทำงานนะคะของเราว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นสตูดิโอถ่ายทำนะคะ รีวิวต่างๆได้ด้วยเนาะ ต่อไปก็จะเห็นมุมนี้ในการรีวิวนะคะ ที่ไปเห็นกระเป๋านี้จะเป็นสายชาร์จแบตนะคะ มีทั้ง Type C แล้วก็ Lightning นะคะ อันนี้เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดมีหวีเนาะ เอาไว้เวลาก่อนอัดคลิปมันต้องหวีผม มีโทรศัพท์ มีหนังสือเอาไว้อ่าน อุ๊ย ที่ปิดจุกมาได้ไงไม่รู้ มีไฟนะคะ มีต้นไม้ มีชั้นวางของ แล้วก็มีที่ใส่ปากกานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโน้ตบุ๊กของเรานะคะ แล้วมีแป้นพิมพ์แยกนะคะ แล้วก็มีเมาส์ตรงใต้กระเป๋าอ่ะจะเป็นถาดวางแก้วน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นวาง iPad นะคะ ข้างหลังก็จะมีไฟด้วยอีกอันนึง แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ เอาใส่น้ำพวกโค้ก เป๊ปซี่อะไรไว้กิน แล้วก็มีขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องจะมีอันใหญ่นะ แล้วก็อันนี้ที่วาง iPad ก็วางขาตั้งกล้องได้เหมือนกันนะคะ มีต้นไม้นะคะ ตรงนี้คือสวยมาก พวกรีโมทแอร์ พวกครีมแบบ พวกแหนบอะไรที่ใช้ประจำครีมทามืออะไรอย่างเงี้ย ผ้าเช็ดโทรศัพท์นะคะ ก็จะอยู่ในโต๊ะทำงานของเรานะคะ ตอนนี้คือมีเก้าอี้สองตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นโต๊ะทำงานที่ค่อนข้างใหญ่ยาวเลยนะคะ ถัดมานะคะ ซ้ายมือของห้องจากหลังจากที่เปิดประตูเข้ามาก็จะมีที่แขวนกระเป๋าที่เราใช้ประจำนะคะ จะเป็นกระเป๋าใบเก่าๆสองใบนั่นแหละ ที่เราชอบใช้แล้วอันนี้คือ <laughs> ยังจัดไม่ลงตัวนะคะ เป็นกระเป๋าอะไรไม่รู้ใส่ของแบบ มั่วไปหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทิชชู่กับแมสนะคะ อันนี้เป็นกล่องเตารีด เตารีดจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้ำยารีดผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรีดผ้านะคะ กับตะกร้าผ้าที่ใช้แล้วเนาะ เวลาใช้ก็จะออกมากาง อันนี้เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ เอาไว้กางกินข้าวเวลามีคนมาหาเนาะ ถ้ากินคนเดียวก็จะกินบนโต๊ะทำงานเลยนะคะ ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็น รองเท้านะคะ รองเท้าทุกชั้นเลยนะคะ อันไหนที่เราแบบจะใส่ทุกวันเราก็จะมากองไว้หน้าห้องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าห้องเนาะ ถัดไปนะคะ เดินออกไปโซนครัวนะคะ ก็จะมีชั้นวางของที่เป็นล้อลากได้นะคะ อันนี้เป็นชั้นเล็กๆเนาะ ก็จะใส่พวกแบบ เครื่องสำอางครีมทาผิวโรลออนนะคะ เซรั่มทาผมอะไรต่างๆ แป้งเย็น แป้งทาตัวนะคะ แล้วก็มีพวกมาร์กหน้า พวกไม้ปั่นหู พวกอุปกรณ์ช่างข้างล่างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีประมาณนี้นะคะ ถัดออกมานะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนดีกว่านะคะ ทาดา ห้องน้ำของเรา แขวนผ้าเช็ดตัวมั่วมากเลย เดี๋ยวเอาไปเก็บนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ คือเรายาแนวเองอ่ะ มันอาจจะไม่สวยเลยนะ แต่มันก็เพื่อการใช้งานนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำนะคะ โซน โซนเปียกเนาะ ซึ่ง แล้วดูตัวเราเข้าไปมันเปียกออกมาหมด หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็มีชักโครกนะคะ ตรงนี้ก็จะวางครีมอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแชมพูน้ำยาบ้วนปาก โฟมอะไรอย่างเงี้ย เกลือขัดตัวนะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะ มีราวแขวนผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างแปรงฟันนะคะ ข้างล่างก็จะไว้เก็บพวกน้ำยานะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำไฮเตอร์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชักโครก อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เห็นไหมกระจก ง่ายๆนะคะ ต่อมามาดูโซนครัวนะคะ โซนครัวของเราก็จะมีถังขยะนะคะ แล้วก็ เป็นตู้ใต้ซิงค์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ไว้เก็บพวกเครื่องครัวนะคะ ครกสากอะไรต่างๆ มีไมโครเวฟนะคะ อันนี้อ่างล้างจานนะคะ แล้วก็ น้ำยาทำความสะอาดครัวนะคะ เอาดีๆแกเหนื่อยอยู่นะ พาทัวร์ อันนี้เป็นตู้จริงๆจะต้องเก็บจาน แล้วก็เป็นเครื่องปรุงพวกเก่าๆ เดี๋ยวจะใช้ให้หมด แล้วก็จะโละทิ้งนะคะ เพราะว่า ซื้อกระปุกใหม่มาแล้วนะคะ อุ๊ย แล้วที่ฉีดแมลงสาบอยู่อยู่รวมกันกับจานเลยเหรอ อันนี้เป็นพวกมาม่าพวกโจ๊กนะคะ แล้วก็ มีกรรไกร มีแก้ว มีเครื่องปั่น มีมั่วไปหมดอะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ เป็นโซนเครื่องปรุง อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ เห็นไหมว่าเครื่องปรุงคือปรุงได้ฉ่ำนะคะ แล้วก็มีกระทะกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกทัพพีพวกมีดนะคะ ชั้นล่างจะเป็น น้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ข้างล่างเลยจะเป็นพวกน้ำตาลแล้วก็ข้าวสารที่ยังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวสารที่แกะแล้วเนาะพร้อมหุงนะคะ ตรงนี้ก็อีกรอบนะ วางเขียง แล้วก็จะวางจานที่ใช้ประจำนะคะ บางทีขยันก็จะเอาเข้าตู้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตู้เย็นด้านบนคือแบบวางมั่วมาก ไม่ว่าจะเป็นกาต้มน้ำแอลกอฮอล์ พวกกล่องข้าว น้ำยาปรับผ้านุ่มหม้ออะไรถุงดำก็อยู่นี่ แล้วก็เป็นตู้เย็นที่แบบไม่มีอะไรนะคะ มีอะไรก็เก็บเก็บไว้เห็นไหม น้ำก๋วยเตี๋ยวเหลือยังไม่ทิ้งอ่ะแก ถัดมาด้านขวาของห้องครัวก็จะมีตู้เสื้อผ้าอันใหญ่นะคะ นี่นะคะ <laughs> เสื้อผ้าที่ย้ายมายังอยู่ในถุงยังไม่ได้รื้อออกมาใช้เลยนะคะ อันนี้ก็จะไม่พาดูแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน ไม่ได้รื้อออกมาค่ะ แล้วก็จะเป็นระเบียงนะคะ ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ อันนั้นจะเป็นถังถูพื้นเครื่องซักผ้า มีกระทะด้วยเพราะว่า เพิ่งทอดไก่เสร็จแล้วน้ำมันมันเหม็นก็เลยไปไว้ข้างนอกนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ระเบียงก็จะมีนี่ค่ะราวตากผ้าที่เป็นแบบนี้กับ อันยาวนี้ก็ตากได้ครบครอบคลุมดีนะคะ พยายามซักผ้าบ่อยๆ อันนั้นก็เป็นเครื่องซักผ้านะคะ ง่ายดีนะ พวกไม้กวาดอะไรก็ ทิ้งๆไปถังถูพื้นก็ยังถูไม่เสร็จนะคะ ก็เลยวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือแค่พาเดินทัวร์ห้องเล็กๆนะ ถ้าฉันมีบ้าน สามสี่ ชั้นเหมือนเอแคร์ฉันจะไม่ตายหรอ จะไม่ตุยก่อนหรอ แกคือขี้เหนื่อยมาก คือพูดไปอัดไปคือแบบ คนที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังๆนะคะ เขาทำได้ไงเขาก็เก่งจริงๆนะคะ มีความสามารถจริงๆเนาะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของคอนโดเรานะคะ ถือว่าเป็นการ home tour แบบ คอนโดทัวร์แล้วกันนะคะ เป็นห้องเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่าน เป็นเครื่องปรับอากาศลืมบอก ม่านก็จะสีไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะปกติเราชอบสีออกโทนแบบ เทาๆนะคะ แต่ที่นอนคือแบบหนาและนุ่มมากนะคะ ที่นอนจะปูด้วยผ้าห่มหลายชั้นมากนะคะ แล้วก็มีผ้าห่มอีกนะคะ ก็มีหมอนมีอะไรนั่นแหละ ครบองค์ประกอบนะคะ ทุกคนสำหรับคอนโดทัวร์นะคะ อี พี ศูนย์ก็ลาไปแล้ว ถ้าทุกคนอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากทราบอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานถ่ายงานตรงนี้ต่อนะคะ ซึ่งจะเป็นคลิป reaction ชิงช้าสวรรค์นะคะ ถ้าทุกคนแบบรออยู่ก็รอติดตามนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีรีวิว iPhone ด้วยนะคะ แล้วก็มีรีวิว iPad อีก ซึ่งจะลงคลิปบ่อยๆละ <laughs> หลังจากที่แบบเว้นช่วงไปเป็นอาทิตย์เลยอ่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันนะคะ